ครับผมสวัสดีครับเซอร์เกเตเซ็ตไม่รับล่าสุดนะครับได้รับคำแต่แนะนำและติชมนะครับจากน้องๆเพื่อนๆนะครับว่าขอเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำขอน้ำน้ำไม่เอาเนื้อเอ้ยขอเอาเนื้อเนื้อไม่เอาน้ำเ,อเ,อำเำพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเลย5นาทีจบวันนี้เราจะถามคำถามอะไรบ้งางอ้าวพุงกับอันแรกค่ะเป็นชนิดของพรักค่ะชนิดของพรักนะครับผมหลายคนนะครับที่สงสัยเรื่องชนิดของพรักนะครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้ผมขออนุญาต แยกแยะแจกประเด็นมาที่1เป็น cover แล้วกันนะเพราะว่าเราจะถักตัวนี้ cover cx อันนี้คือเริ่มต้น basic beginner ิ๊กเอร์สุดๆเลยนะเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันตั้งแต่รูปร่างหน้าตาของสเก็ตและเดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้วิธีการเล่นภายใน5นาทีที่จบจบๆบโอเคนี่คือคลั c k แบบบูชิงบูชิงคือแบบนี้บูชิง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 ก็จะไม่มีสปริงแต่มีตัวนี้ครับที่เป็นตัวยางที่เราเรียกว่าบูชิงนะครับผม อยู่นี่เลยด้านในทั้งหน้าทักหลังถูกไหมครับวิธีการเล่นก็จะประมาณสามารถคล้ายๆลยตรสเกตแต่ว่าเลี้ยวได้วงแคบกว่าแต่แล้วก็สามารถวงมาาวันจะกว้างกว่าของตัวทักสปริงต่อมาทักสปริงทักสปริงคืออะไรทักสปริงคือรูปแบบที่จะมีการใส่สปริงเข้าไปอยู่ด้านในนะครับผมแล้วมีทรัสเตอร์หรือมีแกนหมุนนะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้เรียกว่า4 7เวนส่วนนั่นเรียก CX นะครับผมส่วน C 5ไฟก็จะเล่นได้คล้ายๆสติกคล้ายๆกันเอาไว้ว่ากีนทีโอเคพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับวงเลี้ยวก็จะแคบมากขึ้นแต่การเล่นก็จะเป็นแบบครูเซอร์สามารถเล่นได้ง่ายขึ้นโยกกดง่ายขึ้นนะครับผมดังจะได้เห็นจากยี่ห้อหลายๆยี่ห้อไม่ไว่าจะเป็นสไลด์ไม่ไว่าจะเป็นโยกไม่ไว่าจะเป็นวัตถุกรและอื่นๆนะครับผมอ้าวต่อมาเรามาดูภาพอีกอตัวหนึง ตัวนี้เราเรียกว่าทักตะกูลอะแดปเตอร์ทักสทีนะครับอะแดปเตอร์ทักนะครับผมเป็นรูปแบบการน,นำทัคสตรีทหรือทัคตัวรุ่นอื่นมาประกอบกับตัวที่เป็นเราเรียกว่าอะแดปเตอร์ทีซึ่งจะเห็นได้ในโยสมูทสตาร์และในวอเทอร์บอลนะครับผมวิธีการวางเท้าของทั้ง3ตัวนี้ต่างกันนะครับผมตัวนี้บูชชิ่งนะครับผมออาจิกต้องลงบูชชิ่งคุณสามารถวางเท้า ทับหมุด2ตัวสังเกตนะครับจะมีหมุดอยู่สี่ตัวหน้าและสี่ตัวหลังเราทับ2ตัวนี้ครับทับเข้าไปเลยทับไป2ตัวได้เพราะว่าอยู่หลังตำแหน่งล้อคุณลองดูดีๆนะครับนี่คือล้อนะครับนี่คือตีนผมนะครับนะมครับมันอยู่ปลายผมมาเห็นไหมครับเอาไว้แค่นี้นะครับอันนี้เล่นได้บูชิ่งไม่มีปัญหาสองถ้าเป็นสปริงคลัฟสี่เซเว่นนะครับผมอันนี้นะครับขอวางตำแหน่งหลังล้อเหมือนเดิมแต่ขอถอยมานิดนึงนะครับผม อยู่หลังน็อตสี่ตัวเห็นไหมครับน็อตสี่ตัวนะครับผมขาลังเหมือนเดิมครับ<ต>วางในตำแ <2 S 1> หน่งสามนาทีครับโอเคอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมรบประมาณนี้นะอย่าให้พลาดนะคุณคือถอยหลังมาได้ไม่ต้องกลัวล้มเพราะว่าอะไรพะสุดทานน้ายสุดราต้องย่อเข่าย่อเข่าลงนะครับผมสวัสดีอะแดปเตอร์ทักอ้าวเฮียเฮียโอเคโอเคโอเคอะแดปเตอร์ทักทำไมต้องวางทับพิเศกกว่าคนอื่นเพราะว่าอะไรเห็นไหมครับน็อตอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสองตัวหลังนี่นะแต่ล้ออยู่ตรงนี้มันยืงเข้ามาเพราะฉะนั้นการวางเท้าจะต้องวางอยู่เว้นไปปัะมาเกือบหนึ่งฝ่าเท้านะครับผมนั่นหมายความว่าอ้าวดูเห็นไหมครับล้ออยู่ตรงนี้เท้าผมอยู่ตรงนี้การเล่นจึงจะสมบูรณ์เพราะฉะนั้น3ตัวเล่นไม่เหมือนกันเราลองมาดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าย่า้เสยเบล้าเล่นทีละที ยกมาเลยเอามา okay. เล่นง,ง่ายๆนะครับวิธีการเล่นพยายามครับพยายามเวียงกดเล็กน้อยครับแล้วดูด้านบนกดตัวนั้นขึ้นกดคอนโทรลเลอร์เอ่องานขึ้นอ้าวดูนะครับเราใช้ช่วงไหลนะครับอย่าเน้นแบบนี้เราเรียกวิ่งโกิฟปั๊มอย่างนี้ห้ามทํานะครับ มือใหม่ทําได้แต่ว่าถ้าเล่นไปนานๆแล้วพยายามใช้ช่วงบนครับแล้วกดเล็กน้อยเวียงนี่นะครับห้ามวิกเกอรปั๊มวิกเกอร์ปัมป๊มคืออะไรคือ,คอ,คอคการเอาเท้าเหยียบนี้แล้วก็ขยี้มันสามสิบวิไปอยู่นยยนโน่นแวหยุดตรงนั้นแ้ามอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่าพทักอะไรก็ตามแต่หยิบสเลนมาเพราะขนั้น จำไว้ครับแต่และทรัคแต่และรุ่นเล่นไม่เหมือนกันวางตำแหน่งสแตนดไม่เหมือนกันเล่นยังไงก็เล่นได้แต่เล่นแล้วต้องเข้าใจกลยุทธ์กอ,องด้วยเพราะฉะนั้นฝึกฝนให้เข้าใจนะครับกี่นาทีโอ้ยนาที